สวัสดีผองเพื่อนนะครับ วันนี้ช่องนี้มาพบกับทุกท่านอีกแล้วกับเกม Ninja Raccoon Frenzy เกมนี้เป็นเกม Ninja ตัวแรคคูนที่จะมีตัวคูณมาเยอะแยะมากมายให้ทุกคนนะครับ ได้เล่นกันแล้วก็ได้สนุกสนานกับการลงทุนเพียงน้อยนิดแต่ได้กำไรกลับไปเยอะมากนะครับ เกมนี้แน่นอนเลยว่าจะเป็นจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ มาครับผมด้วยทุน 4,515 บาทตัวนี้นะครับ เป็นทุนจากเกมเดิมนะครับผมจริงๆจะถอนนะครับ แต่ขอมาเล่นเกมนี้อีกเกมหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถอนไปพร้อมกันนะครับผมนะอ่ะด้วยเบ็ด30 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะไปดูกันเลย เห็นไหมครับ คลิกแรกยังไม่มานะครับ
奪え。
ตัว Y เข้านะครับทุกคน คูณ 2ไปนะครับ
分身。
โอ้โห ยังไงต่อครับ one more หมายถึงว่าโบนัสนะครับ อีก1ตัวนะครับ ก็จะได้โบนัสเข้านะครับ แต่มันยังไม่เข้านะครับ ดูนะครับ ใช่ว่าเรามีเงินในระบบเยอะนะ แล้วมันจะแจกนะไม่เกี่ยวนะครับผม ดูไปก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่จะลงทุนอะไรศึกษาดีๆก่อนนะ
行くぞ。
นี่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คูณ2คูณ3นะได้เท่าไหร่ได้15 บาทนะครับ ไม่เวอร์นะครับ อันนี้คือแตกไม่เวอร์นะครับ ก็ยังแตกอยู่ในความเป็นจริงอยู่นะครับ
影分身。忍法。
มาไหมคูณ3คูณ4ฮะ คูณ5ฮะนี่ อันนี้คือแตกไม่เวอร์ อันนี้คือการ เล่นแบบแตกไม่เวอร์นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นที่ bet 50ไปดูนะครับ โบนัสเข้า2ตัวนะครับ ถ้าเข้า3ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ one more นะครับ อีกฮะ โบนัสเข้าแล้วนี่ทุกคน โบนัส future ว่าโอ้ย เข้าจนได้นะครับผม โอเค เยี่ยมดีเลยนะครับ
この力を見せてやる。
นี่แหละครับเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามีตัวคูณเยอะ ยิ่งตัวคูณเยอะจะทำให้เราได้เงินเยอะนะครับทุกคน ดูนะครับ ตัวคูณเราจะได้เยอะมากแค่ไหนนะครับ มาลุ้นกัน
奪え。
ทั้งหมดกี่คูณนะ จะได้ทั้งหมดกี่คูณนะ
これは忍者の力。
โหได้เท่าไหร่ครับ850 บาทนะครับผมโอเค เมื่อกี้นาฬิกาปลุกนะฮะ โทษทีนะฮะ ไม่ทันได้ดูนะครับอ่ะเห็นไหมฮะจาก 4,000 ขึ้นมา 5,000 แล้วเห็นไหมฮะถือว่าดีอยู่นะครับอ่ะขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น 90 แล้วกันนะครับ
奪え。分身。
โอ้โหตัวไวเข้าเยอะมาก
行くぞ。
ว้าย 1,287 บาทครับทุกคนแตกหนักเลยครับโอ้โห
影分身。
โอเคครับเขาเริ่มแจกแล้วโอ้โหเหมือนกับว่าการเพิ่ม bet ของเราเนี่ยนะฮะ
忍法。
เราเพิ่ม bet ปั๊บเขาก็เหมือนว่าเราใจ
奪え。
อะนะพอเราใจปั๊บเหมือนกับระบบเขาก็ใจกับเราเหมือนกันนะครับแจกครับนี่ครับผมเป็นไงครับแตกไปที่ 8,000 แล้วนะฮะ ครับ โอ้โหได้ 3,663 บาทครับ โอเค เว็บนี้ถือว่าแจกดีนะครับเว็บนี้ถือว่าแจกจริงนะครับทุกคน ก็คือ ให้ดีให้ดีให้ดี นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าเป็นเราเพิ่ม bet เป็น100เขาจะยังให้อยู่ไหมนะครับอ่ะ100แรกนะครับ อันนี้100แรกก็คูณ2ไปแล้วนะครับคูณ3ไปอีกนะครับ
分身。
ไม่ต้องตกใจนะครับเราใช้ bet เยอะนะครับมันจะยิ่งคูณให้เราเยอะมากนะครับทุกคน
行くぞ。
เมื่อกี้ไปกดไปโอ้โห
影分身。
มาแล้วครับ 1,840 ครับโอ้โหเข้าเยอะมากโอ้โห โอ้โห 5,660 แจกเยอะมากโอ้โห ไหนขอกดอีกสักคลิกหนึ่งนะครับเผื่อมันจะเข้าอีกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับพอมันแจกปั๊บเรากดมันไม่ให้ ดูนะครับดูเอานะครับมันไม่ให้นะรอบที่2เป็นยังไง
忍法。
รอบที่2เข้า Y2 เหมือน เอาได้อยู่นะ
奪え。
ได้ดีนะเกมนี้ โอ้โห
分身。
โอ้โห15คูณ4 60คูณ5 6 5 30 300เหรอ
行くぞ。
โอ้โอ้ ว้ายตายตายตายเสียงดังเกินไปแล้ว อุ้ย อุ้ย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  ทุกคนครับเกมนี้แตกดีมากเลยนะครับผมไปเล่นกันนะครับไปเล่นกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับตามได้เลยครับผม ก็คลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวนะครับผมไม่แนะนำให้อายุต่ำกว่า20 ปีทำตามนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับก็ลองหาช่องทางดูนะครับผมคำอธิบายเพิ่มเติมด้านล่างนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาเล่นให้ดูนะครับผมก็ต้องขอบคุณเว็บดีๆแบบนี้นะแล้วก็ ใครชื่นชอบนะครับก็ลองกดไลค์กดติดตามนะใครไม่เชื่อนะครับลองมาทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ